สวัสดีครับ ท่านผู้มีอุปการะคุณ ทุกท่านครับ กับผมนายภูรินทร์ พรหมอักษรตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคใต้ตอนบน ซึ่งวันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคใต้ตอนบน คือท่านเกษมมนโส ได้ให้ผมมาต้อนรับพวกท่านนะครับเนื่องจากว่าท่านติดภารกิจที่ธกส.สำนักงานใหญ่ที่บางเขนนะครับ ท่านผู้มีอุปการะคุณที่รักทุกท่านครับก่อนอื่นทางฝ่ายกิจการสาขาภาคใต้ตอนบนขอขอบคุณและยินดีต้อนรับทุกท่านรวมไปถึงแสดงความยินดีที่ท่านได้เข้าร่วมกับโครงการของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรฝ่ายกิจการสาขาภาคใต้ตอนบนในโครงการนี้นะครับเราเรียกว่าโครงการการสร้างแรงจูงใจกับลูกค้าที่สร้างคุณค่าให้กับ ธนาคาร ท่านครับโครงการนี้ ธนาคารมีวัตถุประสงค์ ที่สำคัญอยากจะเรียนกับท่านดังนี้นะครับ 1. เพื่อเป็นการพัฒนาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างท่านซึ่งเป็นลูกค้าของธนาคารที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับธนาคาร และข้อ 2ตรงนี้จะเป็นจุดที่สำคัญเป็นจุดที่โครงการต้องการมากนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ การประสานความสัมพันธ์เพื่อก่อให้เกิดความเข้าใจ ในจุดมุ่งหมายที่เรามีอยู่ด้วยกัน ทั้งนี้ในวัตถุประสงค์ข้อนี้นะครับเจตนาของธนาคารก็คือ 1. ก่อให้เกิดบูรณาการ ความร่วมมือ ระหว่างลูกค้ากับธนาคาร และก็ ประเด็นที่2ครับเพื่อให้ลูกค้าได้นำความรู้ประสบการณ์จากการไปศึกษาดูงานในครั้งนี้นะครับนำมาประยุกต์ใช้กับในพื้นที่ที่ท่านอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งนี้เป็นไปด้วยความเหมาะสมนะครับและก็3ลูกค้า ซึ่งเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ของธนาคารโดยเฉพาะในสังกัดฝ่ายกิจการสาขาภาคใต้ตอนบนเนี่ยนะครับอยู่แล้วจะได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศึกษาซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือระหว่างท่านกับธนาคาร อาจจะได้สื่อสารกันได้แลกเปลี่ยนกันทั้งนี้เพื่อธนาคารสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของท่านได้อย่างตรงจุดตามที่ท่านต้องการนะครับ และก็อีกตัวหนึ่งครับ ที่ทำในครั้งนี้ก็เพื่อที่ต้องการจะสร้าง ความพึงพอใจในการบริการของธนาคารกับลูกค้าคือท่านนะครับที่มี คุณค่ากับธนาคาร เป็นการบริการที่อยากจะเรียนว่า ให้เหนือกว่าความคาดหวังจากที่ท่านคาดหวังนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ข้อสุดท้าย ก็คือ เราอยากจะเชิญชวนท่านให้มาใช้บริการกับธนาคารต่อไป และที่สำคัญนะครับก็คืออยากจะให้ท่านได้ไปเชิญคนที่ประกอบอาชีพเดียวกับท่านนี่แหละครับ มาใช้บริการมาประกอบธุรกิจร่วมกับธนาคาร เพื่อธนาคารจะได้ขยายฐานลูกค้าต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะตอบสนอง วิสัยทัศน์ของธนาคารที่เราบอกว่า เราจะเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่มั่นคง มีการจัดการที่ทันสมัยเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ท้ายก็ยินดีต้อนรับนะครับและก็ขออวยพรให้ท่านสนุก ทั้งเดินทางไปศึกษาดูงานและก็กลับนะครับโดยสวัสดิภาพยินดีด้วยจริงๆครับและก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณท่านมากครับ